เรื่องที่ร้อนที่สุดในวงการเทคโนโลยี คงหนีไม่พ้นเรื่องของ Sam Altman ที่ถูกบอร์ดของ OpenAI ไล่ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติคร่าวๆของ Sam Altman กันก่อน Sam Altman เป็นชาวยิว เกิดที่เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และเริ่มต้นชีวิตที่เมืองเซนต์หลุยส์ รัฐมิสซูรี เมื่ออายุ แปด ขวบ เขาได้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกจากคุณแม่ โดยคอมพิวเตอร์เครื่องแรกนั้นก็คือ Apple Macintosh ที่ทำให้ Sam Altman เปรียบสตีฟ จ็อบส์เป็นไอดอลในวัยเด็กของเขา หลังจากนั้นเขาได้ศึกษาที่โรงเรียนจอห์นเบอร์โร และเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ในสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แต่ทว่าเขา drop ออกมาก่อนที่จะเรียนจบ ชีวิตในด้านธุรกิจของแซม เขาร่วมก่อตั้งและเป็น ซี อี โอ ให้กับหลายๆบริษัท อาทิเช่น Loop Reddit Y Combinator WorldCoin และที่ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากที่สุด OpenAI บริษัทสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ เจ้าของผลงาน ChatGPT อันเลื่องชื่อ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา วงการเทคโนโลยีต่างตกตะลึง เมื่อบอร์ดของ OpenAI ไล่ Sam Altman ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ อีกทั้ง Greg Brockman Co-founder ก็ลาออกพร้อมกันกับนักวิจัยอาวุโสอีกราวๆสามคน ต่อมานักลงทุนของ OpenAI พยายามที่จะดึง Sam Altman กลับมาเป็น ซี อี โอ แต่ก็ล้มเหลว จนบอร์ดนั้นเตรียมทาบทาม Emmett Shear Co-founder บริษัทสตรีมมิ่งชื่อดังอย่าง Twitch เข้าเป็น ซี อี โอ ชั่วคราว จนในที่สุด สัตยา นาเดล่า ซี อี โอ ของ Microsoft พันธมิตรสำคัญของ OpenAI ได้ตกลงเบื้องต้นที่จะดึง Sam Altman Greg Brockman และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาในทีมวิจัย เอ ไอ ของ Microsoft อีกทั้ง นาเดล่า ยังเปิดโอกาสให้พนักงานของ OpenAI เข้ามาร่วมทีมได้อีกด้วย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน Sam Altman ได้กลับมาเป็น ซี อี โอ ให้กับ OpenAI อีกรอบหนึ่ง พร้อมๆกับบอร์ดบริหารชุดใหม่